วันนี้วันที่อะไรนะครับ
สิบสี่กุมภา
วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาครับเราจะมาพามาขอเลข อ่า
วัน
อาสม
วันแห่ง
อาสมหรือ หืม
อาสมฤาษี
ฤาษีเณร
เออ
อาสมฤาษีเณรครับผม
กำลังเดินทางกันอยู่
กำลังเดินทางครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำบุญ อ่ะ ขอเลขกันแหละตามปกติ ที่ อาสมฤาษีเณร
ยุทธยา
อย่าเอออะไรบางไทร
ดัง เอาใส่
เออใช่ใช่บางไทร
เนี่ยของหนูสะท้อนแถวๆลงแถวๆเนี้ย ไม่ไป
เลข
มันเป็นไงอ่างของอ่างเป็นอ่างเลยครับ
อ่างน้ำมนต์กันเนี่ยที่เขาถูกหวยกันนี่
น้ำมนต์ อ๋อครับ
เราก็ตัดเวรตัดกรรมขอให้หมดเคราะห์หมดโศกให้โชคอะไรเราเราอธิษฐานเราเอาเอง ถ้าเรามีบุญวาสนาเราก็ขอให้มันเข้าสัง
อื
แล้วแต่เราเอาได้เลย
ม
แล้วแต่บุญวาสนาเรา
อันนี้ถ้าเราสามารถโยนเหรียญเข้าไปในสั่งได้ก็อาจจะ มีบุญครับผมที่เขาบอกไว้
เราก็ปล่อยธรรมชาติ
เดี๋ยวมันถ้ามันเข้าได้มันก็เข้าไปเอง ก็ มันจะมีธูปมาให้ครับ ว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าถ้าไปจุดธูปมันจะเป็นเลขอะไร ดวงใครก็ดวงมันครับวันนี้ขอมาเพื่อทุกคน
มาขอพร พ่อปู่ฤาษีกัน ขอพร ขอโชคลาภขอเลขของปู่นะงวดนี้นะปู่นะ ช้าง โอ้โหนี้โอ้โห
ก็วิธีการขอเลขก็จะมี อ่า ฟักทองครับกับธูปเทียนแล้วก็ธูป ชุดละหนึ่งร้อยบาทแล้วถวายฟักทองเสร็จแล้วก็ธูปมาจุดแล้วก็ปักเพื่อดูว่าธูปมันจะได้เลขอะไร ของแต่ละคนเลขไม่เหมือนกันนะครับ ลองดูธูปถ้าได้เลขถูกขึ้นมาก็เอาฟักทองมาแก้บนเขาด้วยแล้วกันนะครับ วัตถุมงคลครับ สอบถามได้นะครับ ครับมีเลยครับ
ต้องเห็นนิ้วก็ได้มั้งแต่ว่าถ้าขนาดนั้น อีกจุดหนึ่งครับที่เขาขอโชคลาภกันนะครับเป็นเจ้าสัวเฮงรับทรัพย์ ต้องถวายน้ำแดงเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะ
อีกจุดหนึ่งที่น่าเที่ยวครับที่นี่ก็จะมีที่ให้ชมเอ่อเป็น พระพุทธรูปหรือไม่ใช่เลยเป็นเป็น เป็นรูปครับ
ปั้น
ครับนี่ก็จุดไฮไลท์ของไฮไลท์ของที่ต้องมีที่นี่ ห้องน้ำ
<laughs> สะอาดนะ
ไปก่อนครับบางที